จริงๆแล้วอ่ะไปเซ้งร้านไว้ตั้งแต่ขายพะโล้ได้แรกๆอะค่ะที่ขายดีมากๆอะค่ะแล้วทำร้านอยู่หกเดือนนะคะเพิ่งทำเสร็จตอนนี้อะค่ะก็เลยเปิดไปเมื่อวานเนี่ยเดียวค่ะก็ก็โอเคผลตอบรับดีดีอยู่ค่ะสำหรับพี่เอนะคะร้านพี่เอก็ขายได้เป็นหลักแสนอยู่อะค่ะแบบว่าเหมือน
อ่า
ต่อวันเหรอแม่
กับ วันแรกวันวันแรกอะค่ะแต่วันต่อไปไม่รู้นะคะแต่วันแรกก็ขายได้อยู่อย่างเดียวค่ะ
เมื่อวานใช่ไหมคะ จะถามแม่พอดีเลยเพราะว่ากระแสดราม่าตอนนี้บรรทัดทองเงียบ
ค่ะ
บรรทัดทอง
พี่เออ่ะไม่ได้อ่านข่าวก็เลยไม่รู้กระแสก็คือทำแต่เอแฟร์คือทำแต่เอแฟร์แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้รู้อ่านสื่ออ่านอะไรเลยก็ไปเปิดก็ก็ก็ต้องสู้อะค่ะไหนๆก็ลงทุนไปเยอะแล้วอะค่ะถ้าถอยอะมันก็ขาดทุนอย่างเนี้ยค่ะ
มากแต่พี่เอแบบ อ่า
ที่เขา
ตอนนี้ก็เลยลง พี อาร์ แบบว่าไปอยู่ในร้านเอา
ค่ะ
เอาเสื่อผืนหมอนใบอะค่ะไปนอนที่ร้านบรรทัดทองเลยเพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนี้อะค่ะก็ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนถ้าไม่ได้ใส่ใจด้วยตัวเองอะค่ะตอนนี้ก็เลยใส่ใจด้วยตัวเองเลยไปตลอดเลยเนอะ
ที่เขาว่า ที่เขาว่ามันวิกฤตมันน่ากลัว
ค่ะ ค่ะ
พี่เอสำหรับพี่เอเป็น
จริงไหมคะพี่เอ
คือพี่เออ่ะสำหรับพี่เออะค่ะตอนนี้อะเพิ่งเปิดใหม่ๆเลยตอบไม่ได้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่สตาร์ทอัพอ่ะวันแรกก็ยังได้อยู่แต่วันนี้อาจจะยอดหลักอยู่หลักร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปดูเพราะว่ามาอยู่ที่งานเอแฟร์เลยยังไม่รู้ว่ายอดเป็นยังไงที่ร้านเพราะว่าเราต้องเช็คตอนเวลาสามทุ่มอะค่ะเพราะว่าลูกน้องจะส่งยอดมาให้เดี๋ยวค่ะแต่ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกร้านนะคะเพราะว่าการที่เราเป็นเออเขาเรียกผู้ประกอบการนะคะเวลาลงทุนทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่จะต้องจ่ายเงินลงทุนเยอะมากเหมือนร้านบรรทัดทองตอนนี้ของพี่เออ่ะก็หมดไปเกือบสิบล้านแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นพี่เอว่ายังไงอะคือพี่เอขายแบบเอาเพื่อนดีกว่าเพราะว่ายังไงสัญญามันมีเหลืออีกแค่ปีเดียวอะยังไงก็เพราะว่าทำร้านไว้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 นานอะ
อ่ะ อย่างอย่างตอนสิบล้านเราได้คืนบ้างแล้วหรือยังครับ
เออตอนนี้เราก็แบบว่าขาย ไลน์ แมน ไปได้อะค่ะเพราะว่าครัวบ้านเอสาขาบรรทัดทองมันขายออนไลน์ได้อยู่แล้วแต่ตอนนี้แค่เปิดให้มีออฟไลน์คือนั่งในร้านได้เดี๋ยวค่ะก็เลยแบบว่าคำว่าเปิดร้านตอนนี้คือจริงๆอ่ะเราขายมาตลอดในระยะเวลาหกเดือนแต่คือเมื่อก่อนเป็นออนไลน์อย่างเดียวแต่ตอนนี้ก็คือให้คนมานั่งในร้านแล้วก็สั่งอาหารในร้านได้เลยเดี๋ยวค่ะ
อย่างค่าที่เขาบอกว่ามันสูง
ค่ะ
มันมัน
สูงมาก
ค่ะ
เออ
พี่เอมันสูงจริงไหมคะ
จริงๆ คือจำนวนค่าที่คำว่าสูงอะค่ะพี่เอว่าถ้าถ้าพูดถึงตาม location นะคะพี่เอว่าก็ก็ก็มันสมเหตุสมผลเนี่ยค่ะแต่บางทีพี่เอก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรที่บางทีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆทำให้ผู้ประกอบการอาจจะแบบเออเอาเงินไปจ่ายค่าที่หมดแล้วกลายเป็นแบบว่าอยู่ยากไอ้เนี้ยค่ะอันนี้พี่เอว่าทาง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 ผู้เขาเรียกผู้ใหญ่น่าจะดูอยู่ไอ้เนี้ยค่ะน่าจะดูรายละเอียดอยู่แหละพี่เอว่า
อ่ะอย่างพอตอนนี้มันเงียบไปแล้วพี่เอวางแผนไหมครับว่าอีกหกเดือนก่อนจะหมดสิ้นปีเราวางแผนยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ คือตอนนี้ก็คือเน้นออนไลน์ให้ได้อย่างเนี้ยค่ะเพราะว่าถ้าออฟไลน์ไม่ได้เราก็ยังมีออนไลน์ที่ยังยังมีหน้าบ้านอยู่อย่างเนี้ยค่ะอย่างน้อยออนไลน์ยอดออนไลน์ก็ได้วันหนึ่งก็พอที่จะจ่ายค่าเช่ากับจ่ายค่าพนักงานได้ก็โอเคแล้วอย่างเนี้ยค่ะขอให้มันอยู่อยู่ได้แค่นี้ค่ะไม่ต้องกำไรเยอะมากไม่ต้องมีก็ได้แต่ขอให้ให้พี่เอได้โชว์การทำอาหารอร่อยของพี่เอที่อยากให้ทุกคนมารู้สึกว่า กินบ้านพี่เออ่ะคือพี่เอจะจัดโคมไฟจัดบรรยากาศบ้านร้านให้เหมือนกับอยู่ในบ้านพี่เออะค่ะเพราะให้ทุกคนรู้สึกว่าไปกินแล้วโคมไฟอันเดียวกันเหมือนฉันดูดวงดาวดวงเดียวกันกับเธอเนี้ยเหมือนมานั่งร้านนี้แล้วก็รู้สึกว่านั่งดูโคมไฟเหมือนบ้านพี่เออะไรแบบเนี้ยค่ะนะคะแล้วเราก็มีสามชั้นนะคะชั้นหนึ่งเป็นชั้นอาหารอีสานชั้นสองก็เป็นอาหารใต้กับอาหารทะเลส่วนชั้นสามค่ะใครจัดวันเกิดอะไรเนี้ยก็เชิญได้เนี้ยค่ะนะคะ
พี่เอพอหมดสัญญาตรงนี้แล้วจะไปต่อกับบรรทัดทองไหม
ค่ะ อันนี้ก็ต้องดูการพูดคุยเจรจาเดี๋ยวรอเวลาก่อนเนี่ยค่ะแต่ตอนนี้ก็ก็มีความสุขนะคะในการที่อยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันเหมือนใกล้เมืองเพราะบ้านพี่เออยู่วัชรพลมันไกลเวลาพี่เอจะเข้าเมืองมันเหมือนกับว่าถ้าไม่ไปอยู่คอนโดไอคอนสยามมันก็ไม่มีที่อยู่อย่างน้อยก็มีแหล่งให้เราไปนั่งนั่งนั่งเมาท์มอยกับเพื่อนเนี่ยค่ะก็จะได้เจอเพื่อนแถวจุฬาได้เนี่ย
ค่ะ
ก็สะดวกคนส่งออนไลน์ด้วยเพราะว่าค่าส่งถูก
ค่าส่งตรงนั้นแบบบางทีฟรีเลยค่ะพี่ตีขาไม่ต้องโดนเก็บค่าจ่ายแต่ถ้าส่งจากครัวบ้านเอที่สุขาห้ามันก็จ่ายไปที
ค่ะ
จ่ายเยอะมากเลยนะ
สองสามร้อย เพราะฉะนั้น
เยอะจริงค่ะ
อันนี้มันก็เลยของพี่เอที่บอกว่ายังไม่โดนกระทบมากเพราะพี่เออ่ะมีจุดออนไลน์ที่แข็งแรงอยู่อ่ะแต่บางคนอะค่ะที่เขาไม่มีออนไลน์เลยไม่มีใครรู้จักอ่ะเขาก็ลำบากอะค่ะเวลาเปิดหน้าร้านเพราะว่าเออมันไม่เขาเรียกว่าบางคนอยากไปห้างเพราะว่ามันมีแบงก์มีที่ entertain เหมือนอะไรแบบนี้แต่บรรทัดทองมันก็มีแค่ร้านอาหารเนี่ยเดี๋ยวบางทีเราก็ต้องทำอาหารของเราให้โดดเด่นขึ้นมาแล้วเราจึงจะอยู่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ท้อบ้างไหมคะพี่เอมีท้อบ้างไหมคะในการทำอาหาร
เออถามว่าท้อไหมเราก็เหนื่อยนะคะแต่ไม่ท้อเพราะว่าถ้าเราท้อเมื่อไหร่อ่ะลูกน้องเราก็จะอยู่ไม่ได้พี่เออ่ะวันๆก็อยากพักนะคะแต่ถ้าพักเมื่อไหร่อ่ะคนที่อยู่รอบกายเราอ่ะที่เราต้องเคลื่อนที่แล้วเขาก็สามารถอยู่รอดอ่ะมันจะได้อยู่ได้ก็เลยต้องทำงานทุกวันแล้วก็ไม่มีคำว่าท้อเลยอย่างเนี้ย
ไม่เครียดเลยใช่ไหมพี่เอ
คือก็มีบ้างอะค่ะเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เครียดเลยทำร้านอาหารนะเขาบอกว่าถ้าเกลียดใครก็แนะนำให้ทำร้านอาหารเนี่ยเนี้ยค่ะ
<laughs> แล้วใครแนะนำพี่เอมา
<laughs> จริงๆพี่เอเออพี่เอคิดเองแสดงว่าพี่เอเกลียดตัวเองไงเนี่ยไม่หรอกค่ะเป็นคนชอบทำกับข้าวอยากโชว์ฝีมืออันนั้นอาจจะเป็นสิ่งล้อเล่นเนี่ยค่ะแต่จริงๆแล้วคนรวยด้วยร้านอาหารก็เยอะไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
พี่เอคะกับที่บรรทัดทองก็มีแล้วราคาต้องมีปรับขึ้นปรับลงยังไงบ้าง
ค่ะจริงๆอ่ะราคาก็เป็นราคาที่เขาเรียกว่าตั้งไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วอยู่แล้วไอ้เนี้ยค่ะเป็นราคาเดิมเหมือนกับครัวบ้านเอก็ราคาเป็นครัวบ้านเออยู่แล้วไอ้เนี้ยค่ะนะคะค่ะนะ
โอเค
โอเคนะ
ยังไม่หมดเลยพี่เอ
เอาเหรอคะ
เรื่องพี่อ้ำกับพี่พก
อ๋อแม่ไม่รู้เรื่องเรื่องไหนแม่ไม่รู้เรื่องลูกเห็นไหม
อ้าว
เออเอาไม่ต้องเอ่ยชื่อ
พี่เอไม่รู้เรื่อง แม่แม่ไม่รู้เรื่องลูกเห็นไหมค่ะ
เออเห็นเขาไปนี่ด้วยกันดาวยายด้วยกัน
ค่ะ ค่ะไอ้นี้ไอ้นี้พี่เอไม่ทราบจริงๆพี่ตีขาไอ้นี้ไม่ทราบจริง
ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
พี่เอกลัวเหรอคะ
กูก็กลัว
ๆอะไรนะคะ
พี่เอกลัวเหรอคะ
พี่เอกลัวพี่ตี
เออ
ไม่
เอาไปลุ้นเอง
ไม่ไม่ทราบจริงๆเดี๋ยวเราเจอเจ้าตัวแล้วก็ลูกๆลองลองพูดคุยดูนะลูกนะไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
แต่เห็นว่าพี่อ้ำอยากจะเปิด
เนี่ยเหงื่อแตกเลยเวลาลูกถามเรื่องนี้เมื่อกี้ยืนตัวเย็นเลย
กดลมเห็นว่าเห็นพี่อ้ำอยากเป็นนี่เหมือนกันอ้ำแฟร์เหมือนกันตรงนี้เขามาปรึกษาพี่เอยังไงบ้าง
ใช่ อ้ำแฟร์ ใช่แกก็โทรมาแกก็บอกว่าพี่เอ เนี่ยอยากทำแฟร์พี่เอก็บอกว่าได้สิได้สิเดี๋ยวช่วยไอ้เนี้ยค่ะแกก็เอ็นดูพี่เอแกก็ให้พี่เอเข้าไปช่วยไอ้เนี้ยค่ะพี่เอก็เอาทีมที่ทำเอแฟร์ทุกอย่างไปให้แกเนี่ยค่ะแกก็ออกแบบดีไซน์ไอ้เนี้ยเราก็เข้าไปช่วยกันไอ้เนี้ยค่ะเอ็นดูกันรักกันไอ้เนี้ยค่ะดีใจไอ้เนี้ยค่ะที่พี่อ้ำชอบพี่เอจะได้แบบรู้สึกว่าเดี๋ยวได้เอาพี่อ้ำออกไปจากบ้านบ้างไอ้เนี้ยค่ะอย่างนั้นพี่อ้ำไม่ออกไปไหนเลยไอ้เนี้ยอยู่แต่บ้านไอ้เนี้ยค่ะ
เออ
อย่างนี้เตรียมมีเพลงอ้ำแฟร์ใช่ไหมคะ
อ๋อน่าจะร้องเองอ่ะอัมแฟอัมแฟเหรออัมแฟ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 เนี้ยพระเจ้าพาใจเชื่อเนี้ยเอออะไรแบบเนี้ยนะคะเออ
หรืออาจจะมี featuring เนาะพี่เนาะ
เออแม่ว่าพี่อ้ำคงเตะแม่
เห็นบอกว่าจะเป็นรูปร่างประมาณสิงหาสิงหาไหมประมาณ
ใช่ ประมาณนี้ลูกๆต้องไปกันให้หมดนะคะเอ็นดูพี่เอพี่อ้ำนะไอ้นี้คูณสองเลยนะเออ้ำเลย
อ่า
เอออ่ะตอนนี้
เดี๋ยวค่ะนะคะ นะคะ
ละครเหรอแม่
มีซุ่มทำละคร
เออ้ำแฟ
ละคร
บ้างไหมคะพี่เอ
อะไรนะคะ
มีซุ่มทำละครบ้างไหมคะ
แอบซุ่มอยู่
โอ้สระบุรีเป็นไงบ้างครับ
เออใส่ เออเออ
โอ้ย
รู้ดีเดี๋ยวค่ะก็คือพี่ยังรักละครอยู่
ค่ะ
พี่ยังรักนักแสดง
อืม
พี่ยังรักอาชีพผู้จัดการรักอาชีพ
ผู้จัดการดารา
ผู้จัดการดารา
ผู้จัดการดาราอาชีพนักปั้น
ผู้จัด
ผู้จัด
อาชีพผู้จัดพี่ก็เลยสร้างงานสร้างละครขึ้นมาแล้วเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะคะ
เออพี่อ้ำนางเอกใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ
บอกตรงๆเลย
เออ
ใช่ค่ะนะคะ
ทำไมพี่เอถึงตัดสินใจเปิดกล้องในช่วงระยะเวลาตอนนี้เพราะตอนนี้ทุกคนก็ยัง
ใช่เจอ
มัน
ไม่อยากเปิดเพราะ
ค่ะ
เงียบ
ธุรกิจอะไรเงี้ย
ก็พี่เออยากให้ทุกคนเห็นว่าเราก็ยังมีเราก็ยังมีความสามารถในการดูแลทุกคนได้อยู่นะคะ
อืม
เรายังทำงานอยู่อย่างเนี้ยค่ะเหมือนคนอื่นไม่ทำแต่เราก็เราคิดถึงนักแสดงน้องไม่คิดถึงเหรอคะพี่เอยังบอกน้องยุ้ยปัทมวันเลยว่าน้องยุ้ยคิดถึงฝีมือน้องยุ้ยอ่ะคิดถึงฝีมือพ่อรองอ่ะคิดถึงฝีมือนักแสดงดาราทุกคนเลยอ่ะแล้วทำยังไงให้เห็นเนี่ยในเมื่อไม่มีใครทำละครเลยอ่ะอย่างน้อยก็ทำเรื่องเล็กๆขึ้นมาสักนิดนึงไอ้เนี้ยค่ะได้เห็นพวกเขาไอ้เนี้ยให้ได้หายคิดถึงสักนิดนึงก็ยังดีแค่นั้นแหละ
อ๋อแสดงว่าการเปิดเปิดกล้องเรื่องนี้ทำเพื่อที่อยากให้ทุกคนมาเจอกันมาทำงานที่ตัวเองรัก
ใช่ตัวเองนี่แหละอยากเจออยากเห็นเนี่ยเนี้ยค่ะเหมือนกับไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้นานแล้วอย่างเนี้ยค่ะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอจะได้เปิดตัวเดียทีทีให้มันเปิดตัวอีกทีให้มันแบบน้องๆเชิญน้องๆทุกคนไปทีเดียวเลยอย่างเนี้ยจะได้พูดทีเดียวเลยแต่แค่เล่าความรู้สึกว่าทำไมถึงถึงทำตอนนี้อย่างเนี้ยค่ะเข้าใจทุกคนนะคะว่าตอนนี้เศรษฐกิจแบบแย่มากอย่างเนี้ยค่ะพี่เอก็เหนื่อยอะค่ะก็เลยต้องขยันเป็นแม่ค้าเพื่อจะเอาเงินจากการเป็นแม่ค้าค่ะไปอัดฉีดตรงนั้นอย่างเนี้ยถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีเงินจากส่วนไหนเลยอะค่ะนอกจากเงินจากที่ตัวเองอะวิ่งหาเงินขายของทำมาหากินทุกวันนี้ค่ะเก็บเงินไปก็เอาไปเอาไปอยู่ในส่วนของฝั่งเป็นผู้จัดไอ้เนี้ยค่ะ
อยากท
จำวันแรกได้ไหมครับพอมันเปิดกองวันแรกเราไปแล้วมันรู้สึกยังไงกับบรรยากาศเดิมๆที่มันกลับมา
ำคิดถึงไหน
ตอนนี้แม่ยังไม่ไปกองสักวันเลยเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เขาไปกันเนี่ยค่ะเพราะว่าแม่ต้องหาเงินเนี่ยลูกไอ้เดียค่ะเออไอ้เดียส่วนคนทำงานนะคะก็ให้เขาไปทำงานแล้วก็รอรับเงินจากการที่แม่มาทำงานเนี่ยเดียค่ะเนี่ยค่ะธุรกิจ
<laughs> พี่เอ โอเค ก็เข้าใจแม่
business model มันก็เป็นแบบนี้ค่ะผู้จัดก็ต้องมานั่งขายของแล้วก็
ค่ะ
สั่งคนให้ไปทำงาน แล้วก็หาเงินจากตรงนี้ค่ะ ไปโปะตรงนั้น แล้วตรงนั้นเนี่ยจะมีเงินขับเคลื่อนได้ แต่ถ้าผู้จัดคนนี้ไม่มาทำงานตรงนี้อะมันไม่รู้จะเอาเออเราก็ไม่อยากเอาเงินเบี้ยน้อยหอยน้อยที่เก็บไว้อะออกมาใช้อย่างเนี้ยค่ะ
ไม่มีเงิน
อย่างน้อยก็เป็นเงินที่ลงทุน job by job ไปอย่างเนี้ยค่ะ ประมาณนั้นอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
โอเคครับขอบคุณพี่เอ
ขอบคุณพี่เอค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ซับก่อนป้อมซับก่อน
เออซับก่อนแม่วะ
ความซับซับเหนื่อยแม่
ผู้จัดการดารา
เหมือนแล้วนะ